สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆคุยเกี่ยวกับเรื่องของผิวกันนะคะ ถ้าพูดถึงผิวในอุดมคติเนี่ยสำหรับสาวไทยสิ่งแรกที่นึกถึงไม่พ้นแล้วนะ เรื่องความขาวจริงปะล่ะมันอาจจะเป็นปมชีวิตอะไรเราบางอย่างเนาะที่เรารู้สึกว่าเกิดมาเป็นสาวผิวขาวเหลืองสาวผิวสองสีทำไมฉันไม่ขาวอมชมพูแบบฝรั่งนะคะ เรื่องของสีผิวมันเป็นเรื่องของการถ่ายทอดมาทางกรรมพันธุ์น่ะซึ่งเราเลือกไม่ได้ดังนั้น สิ่งแรกในการที่เราจะรักผิวเราได้นะจะอยากให้ทุกคนพอใจในพื้นฐานสีผิวของแต่ละคนก่อนนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นผิวเฉดไหน เราทุกคนสามารถมีผิวที่ดู bright ดูเปล่งประกายดูมีออร่าได้อะค่ะ ผิวที่สุขภาพดีอะมันดูสวยกว่าสาวที่มีแค่ผิวมีแค่ความขาวอีกนะ แต่การที่เราจะมีผิวสุขภาพดีได้มันก็ต้องดูแลทั้งจากภายในแล้วก็จากภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับประทานอาหารการออกกำลังกาย แล้วก็การทาครีมบำรุง ซึ่งสาวทุกคนสามารถมีผิวที่ดูแบบดูระเรื่อดูอมชมพูได้ด้วยการที่มีสุขภาพดีอะค่ะ เพราะว่าการที่เลือดเราสูบฉีดได้ดีขึ้น มันจะทำให้ผิวเราดูเปล่งปลั่งดูมีเลือดฝาดนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ทรายเน้นมาเสมอสำหรับการดูแลผิวนั่นก็คือความชุ่มชื่นนะคะ เฮ้ยความชุ่มชื่นมันจะทำให้ฉันมีออร่าได้อย่างไรอะผิวที่อิ่มฟูที่ได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่นะคะ ผิวมันจะดูเต็มอะค่ะแล้วมันจะขึ้นเงา เมื่อเวลาที่เราเจอแสงแสงมาตกกระทบผิวหน้าที่เต็มที่เนียนเรียบนะคะ มันจะดูเปล่งประกายออกมานั่นเอง อันนี้ก็ไม่รู้เปล่งแค่ไหน แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นคนดูแลผิวค่อนข้างดีมาก แล้วก็ซูมผิวนะ เออ ชัดปะล่ะแม้จะมีเมคอัพแต่หน้าสดก็ได้เห็นกันบ่อยใช่ไหมก็วันนี้นะคะทรายก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ลายหนึ่งของแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีและทรายได้รีวิวบางตัวไปแล้วนะคะ กับ นี่นะจ๊ะแบรนด์ Garnier นั่นเองค่ะ Sakura White Night ที่โฆษณาอยู่ตอนนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ในไลน์ทั้งหมดของเขาเนี่ยก็จะมีอุ้ยมีมากมายหลายตัวแต่ในเซตนี้นะคะ ก็จะมีเป็น เซรั่มมีตัว day cream แล้วก็มีตัว night cream นะคะ อันนี้เป็นกล่องแพ็คแต่อันที่ทรายแกะรีวิวไปก็เป็นเซตก่อนหน้า ได้แกะรีวิวตัวนี้ไปให้ชมกันแล้วนะคะ ตัว night ก็คือในไลน์ของเขาเนี่ยแน่นอนซากุระไว้ส่วนผสมหลักก็คือสารสกัดจากซากุระนั่นเองนะคะ ซึ่งทรายเคยเขียนไปคร่าวๆแล้วล่ะว่าสารสกัดจากซากุระเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ antioxidant มันก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพดี โดยช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นด้วยการไปยับยั้งเอนไซม์ตัวที่ใช้ในการผลิตเมลานินนั่นก็คือเอนไซม์ไทโรซิเนสนั่นเองนะคะ เมื่อการผลิตเม็ดสีน้อยลงมันจึงทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ตัวที่ทรายจะพูดถึงในคลิปนี้ นั่นก็คือสิ่งนี้ อ่ะ ก็คือตัวเซรั่มของเขานะคะ คือ Garnier Sakura White Pinkish Radiant Ultimate Serum หน้าตาแบบนี้ อันนี้คือแบบกล่องและแกะออกมาข้างในจะเป็นแบบนี้ นี่กดใช้ไปแล้วนะคะ เวลากดใช้มันจะไล่ดันจากข้างล่างขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าเซรั่มเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร และช่วยให้ผิวเราดูดีขึ้นได้อย่างไรไปชมค่ะ ก่อนที่จะมาพูดถึง Garnier Sakura White Ultimate Serum ตัวนี้นะคะทรายขอพูดถึงเซรั่มทั่วๆไปก่อนละกันเนาะว่าถามว่ามันจำเป็นต้องใช้ไหม จริงๆมันก็คือการเพิ่มขั้นตอนสกินแคร์มาหนึ่งขั้น ก็อยู่ที่ความขยันละกันว่าเราจะมีความขยันในการบำรุงผิวแค่ไหนนะคะ แต่ขั้นตอนเซรั่มมันจะเหมาะมากกับการที่เรามีเวลาเรามีปัญหาผิวที่แบบเรากังวลเฉพาะทาง เช่นฉันรู้สึกช่วงนี้ฉันผิวไม่กระจ่างใสการที่เราเลือกใช้เซรั่มในกลุ่มที่เป็น whitening เนี่ยมันก็จะช่วยให้ผิวได้รับการบำรุงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเซรั่มถ้าเราได้อ่านดูนะ ส่วนใหญ่เซรั่มทุกอย่างจะเขียนเลยว่ามีส่วนผสมของสารสกัดนู่นนี่นั่นเข้มข้น ใช่ค่ะ คือเซรั่มเขาจะใส่สารสกัดเข้ามาเข้มข้นกว่าครีมนะคะ เพราะว่าครีมเนี่ยประเด็นหลักของเขาที่เราต้องทาก็คือให้ความชุ่มชื่นกับผิวให้อยู่นานที่สุด ดังนั้นลักษณะเนื้อครีมมันจะค่อนข้างข้นกว่าเนื้อเซรั่มนะคะ แต่การที่เซรั่มเนื้อบางเบากว่าแต่มีสารสกัดเข้มข้นกว่าดังนั้นมันจะซึมลงไปในผิวได้ในชั้นที่ล้ำลึกยิ่งกว่านะคะ แต่ก็จะใช้เซรั่มเดี่ยวๆดีไหมทรายก็แนะนำว่าทาครีมต่อเพื่อ คือเราได้รับการบำรุงข้างในแล้วนะทีนี้เราก็เคลือบข้างนอกไว้ด้วยครีมเพื่อให้ผิวได้ชุ่มชื่นได้ยาวนานที่สุดนั่นเองนะคะ ก็ลองเลือกกันดูว่าเซรั่มสำคัญไหมทาแล้วสวยกว่าทำไมจะไม่ทาจริงปะเพิ่มอีกขั้นเดียวเองนะอาทีนี้มาพูดถึง Sakura White ตัว Ultimate Serum บ้างนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นเซรั่มเข้มข้นที่มีส่วนผสมสารสกัดจากซากุระเข้มข้น เล่าไปแล้วใช่ไหมว่าซากุระช่วยยังไง ช่วยในการลดการสังเคราะห์ของเม็ดสีเมลานินนะคะ จึงช่วยให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้น โดยลักษณะของเซรั่มของเขาจะมีเนื้อที่เกลี่ยง่ายซึมไว แต่ได้การได้รับการบำรุงในชั้นที่ล้ำลึก โดยมาดูเนื้อกันดีกว่าชัดๆเลยนะจ๊ะ ลักษณะขวดจะเป็นแบบหัวปั๊มซึ่งทรายว่ามันดีงามมากทรายไม่ชอบไม่ค่อยชอบควักอะไรจากกระปุกอะขี้เกียจแบบนี้มันกดใช้ง่ายกว่า อ่ะ ปาดลงไป เห็นอะไรไหม ดูจากขวดทรายว่าก็พอเห็นบางๆนะ จะเห็นว่ามันมีจุดเม็ดๆสีขาวไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ได้เกิดจากการแยกชั้นใดๆ มันคือแคปซูลนะคะ เป็นแคปซูลที่บรรจุสารบำรุงอยู่เข้มข้นเต็มขวดเลย เขาบอกมีถึง ห้าพัน แคปซูลเลยนะคะ ก็คือเมื่อเราเกลี่ยไปบนผิวเนี่ย ลักษณะของเซรั่มจะเป็นเนื้อแบบกึ่งเจลนะคะ และพอเกลี่ยไปแล้วตัวเม็ดแคปซูลมันจะแตกละลาย แล้วก็เนี่ยซึมลงไปกับผิวเลยนะคะจะเห็นว่าเนื้อลื่นเกลี่ยง่ายมาก และที่สำคัญคือมันซึมไวมาก ก็จะเหมาะกับอากาศแบบบ้านเรา เพราะว่าผู้หญิงไทยคงไม่ชอบอะไรที่ดูเหนอะหนะเนาะ คืออากาศก็ร้อนอยู่แล้ว ฉันยังต้องทาอะไรเหนอะๆอีกมันก็ไม่โอเคนะคะ เขาจึงออกแบบเนื้อมาที่แบบให้ซึมไว แต่ว่าจับได้เลยนะว่าหลังทาผิวจะดูชุ่มชื่น ดูนุ่ม ดูเด้งขึ้น เออ ก็คือตัวนี้ข้อดีของเขาเป็น whitening ที่ทรายรู้สึกว่าให้ความชุ่มชื่นได้ดีอ่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าความชุ่มชื่นมันก็จะทำให้ผิวเราดูเปล่งปลั่งขึ้นมาได้นะคะ ถ้าเป็น whitening ปกติอ่ะ ได้รับความชุ่มชื่นน้อยช่วงที่ผิวใช้ whitening มันอาจจะดูขาวขึ้นจริงนะ แต่ผิวมันจะดูไม่ค่อยอิ่มไม่ค่อยฟูอะค่ะทรายชอบ whitening ที่เติมความชุ่มชื่นได้ด้วยมากกว่า นี่คือลักษณะเนื้อของเซรั่มเขานะคะ แล้วก็เรื่องขั้นตอนการใช้อะไรพวกนี้แล้วถ้าฉันมีเซรั่มแล้วมีครีมฉันต้องทายังไง อย่างที่บอกเซรั่มเนื้อเหลวกว่าจำง่ายมากค่ะ ถ้าสมมติเราเป็นคนที่มีสกินแคร์หลายขั้นตอนแบบทรายนะ อะไรเหลวกว่าทาก่อน เพราะอะไรที่เขาทำมาให้เหลวกว่า มันจะทำให้ซึมได้ง่ายกว่าค่ะ เมื่อทาเนื้อข้นกว่าตามลงไป ตัวที่ข้นกว่ามันก็จะเคลือบความชุ่มชื้นอยู่ด้านนอกนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้ามีเซรั่มทาเซรั่มก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยตัวครีมนั่นเองค่ะ ตัวครีมก็จะเก็บความชุ่มชื่นไว้ให้อยู่ได้นานที่สุดนั่นเองจ้า สรุปความรู้สึกนะคะสำหรับทรายก็คือลักษณะเนื้อเนี่ยเป็น texture ที่ทรายเชื่อว่าหลายคนลองจะรู้สึกดีอะเพราะว่าเนื้อมันสบายผิวแล้วก็ กลิ่นจะบอกว่ามีกลิ่นมีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ ใครรู้สึกว่าตัวเองผิวว่าบางบอบบางก็ลอง test เนี่ยป้ายหลังใบหูทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนได้นะคะ ก็สังเกตอาการกันดูเนาะแต่ว่ากลิ่นมันไม่ได้รุนแรงเป็นกลิ่นที่ทาแล้วแบบรู้สึก fresh อะค่ะเขาไปบอกเป็นกลิ่นของซากุระลักษณะมันก็จะเป็นกลิ่นแบบ floral floral นะคะ ทาแล้วรู้สึกดี ในเรื่องของความกระจ่างใสเนี่ยตัวทรายเองไม่ได้มีปัญหาว่าตอนนี้ฉันดำหรือฉันอะไรเพราะทรายเป็นคนดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นจะบอกว่ามันขาวขึ้นหรืออะไรขึ้นไหมก็ตอบให้ไม่ได้จริงๆนะ แต่ว่าข้อดีของเขาอย่างที่ทรายบอกคือทรายชอบในเรื่องของความชุ่มชื่นนะคะ คือเป็นเซรั่มที่ทาแล้วรู้สึกชุ่มชุ่มชุ่มชื่น พอทาครีมตามแล้วผิวมันดูอิ่มดู fresh ขึ้นนั่นเองค่ะ ก็นะอย่างที่เห็นว่าผิวพอเต็มพออิ่มพอฟูมันก็มีประกายของมันเอง แม้อันนี้จะแต่งหน้ามาแต่เวลา clean หน้าก็เราก็เปิดหน้าสดให้ดูตลอดจริงไหม ราคาสิ่งที่ทุกคนอยากทราบนะจ๊ะเขามีไซส์นี้นะคะ ไซส์ขวดที่ไซส์ถืออันนี้คือ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาบอกเลยว่าน่ารักนะจ๊ะ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาท แล้วก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อตามบูธตามวัตสันทั่วไปคือมันมีขายหมดไง เป็นแบรนด์ที่หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญที่ฝากไว้ เด็ดขาดอยากบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส กฎสำคัญของทราย ถ้าคุณทาแต่ whitening คุณไม่ยอมทากันแดด จบนะจ๊ะ มันไม่ขาวขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าแสงแดดคือตัวการที่ทำให้ผิวหมองคล้ำมันจะเป็นตัวที่ burn ผิว แต่เราไม่ปกป้องเลยอะค่ะ เราทาแต่บำรุง บำรุงออกไปเจอแดดดำกลับมาบำรุง มันก็กลายเป็นวงจรอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าอยากมีผิวที่ดูกระจ่างใสอย่างแท้จริงนะคะ คือไม่ว่าจะสาวผิวสีไหนอะมันก็ควรคงสีนั้นให้อยู่ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเป็นสองสีตอนนี้ผิวตอนนี้ผิวสองสีตากแดดแล้วกลายเป็นผิวคล้ำเฮ้ยมันไม่โอเคไง ดังนั้นการจะคงสีผิวให้อยู่ในระดับที่สวยปกติที่สุดก็คือการทาครีมบำรุงแล้วก็ป้องกันผิวจากแสงแดดนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้สาวๆก็จะได้ไอเดียในการดูแลผิว แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Garnier Sakura White กันไปค่ะ หวังว่าจะถูกใจกันแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย